สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิว ของที่ไปซื้อมานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย ไม่มีของเล่นไม่มีขนมเลยเนี่ย ก็จะอย่างแรกจะมีเป็นรองเท้า
รู้ไหมนี่เป็นพันแล้วทีเธอ
นะจะเป็นรองเท้า เนี่ย เป็นรองเท้าอันเนี้ยไซส์34จะเป็นรุ่น อะไรอ่ะ น่าไม่รู้อ่ะใช้34เอาไปเข้าค่าย แล้วก็อย่างต่อไป จริงๆแล้วจะเอาไอ้นี่ด้วยยางลบปั้นได้แต่ว่ายายให้เอาวันหลัง ก็อย่างต่อไป จะซื้อที่พาร์ทมอหมดเลยนะพาร์ทมอ บางใหญ่ พาร์ทมอลูตัสอะ ที่เฮ้ยมันลอกออกเองนะ ไม่เกี่ยว นี่พาร์ทมอนะที่นนทบุรีเป็นรองเท้าอันนี้เอาไป ที่รีวิวอะจะเอาไปนี่หมดเลยนะ เข้าค่าย เฮ้ยจริงเหรอไม่ได้ดูไซส์เลยนะจริงๆอ่ะ จะเป็นรูปนี้นะคะแล้วก็จะเป็น นี่นะ ราคา79ไซส์35นะจริงๆไม่ได้ดูเลยแต่ว่าใส่แล้วยังเล็กอยู่นะ แต่รองเท้าพละ รองเท้าผ้าใบอ่ะใส่แล้วก็ยัง หลวมนิดนึงนะไซส์34ส่วนอันนี้ไซส์35ยังเล็กนิดนึงก็ไปดูอย่างต่อไปกัน อย่างต่อไป งั้นเอาชื่อคลิปเป็นรีวิวของที่จะเอาไปเข้าค่ายก็แล้วกัน โอเคนะจะได้รีวิวทั้งหมดเลย จะเป็นกางเกง เอาไปเข้าค่าย ชอบกลิ่นที่โลตัสอะ หอมไม่หอมหอมแหละ ก็เป็นกางเกงขายาว นี่นะเขาก็จะเขียนว่า corn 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 นะคะสีฟ้า ก็จะมีแบบนี้ ข้างในจะเป็นราคา5 บาทบัตรที่ อันนี้ราคา99อันนี้ราคา200เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้ แล้วก็ต่อไป จะเป็นอันนี้ นี่จะเป็น นะคะ เป็นเสื้อแขนยาว ก็ 99รองเท้าอันนี้200กว่า200เดี๋ยว289นะคะ289ก็ ตัวต่อไป ก็จะเป็นตัวนี้อ๋อ อันนี้จะเขียนว่าเลิฟนะคะ เป็นลายหัวใจนะ ก็99เหมือนกัน โอเค หมดแล้ว แล้วก็ มาดูของที่ซื้อไว้แล้วก็แล้วกันนะคะเป็นของเข้าค่ายอย่างแรกก็จะมีเป็นขัน จะเป็นเรื่องนี้เดาแล้วดูสิเดาแล้วแล้วไปเอาอย่างต่อไปก่อนนะ พวกยาสีฟันกับแปรงสีฟันไม่ต้องให้ดูหรอกเนาะ โอเคนะคะอย่างต่อไปก็จะเป็นอันนี้ชอบที่สุดใน3โลก เป็นเสื้อสีม่วง เนี่ยชอบอันเนี้ย อ่านว่าฝากไว้ก่อนเจอ ไม่ใช่ฝากไว้ก่อนโตแล้วเจอกันนะ นี่ ชอบมากเลย ก็จะมี เป็นกางเกงขายาวอีกแล้วเป็นอย่างนี้ ส่วนกระเป๋าก็ไม่ต้องดูหรอกอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวนะ ไม่ต้องซูมหรอก ไม่ว่า นะอันนะ อันอีกอันนึงนะอันเล็กอะเนี่ยอันนี้ อันนั้นของตา ต่อไปจะเป็นกางเกงอันนี้ นี่จะมีลายเป็นกระเป๋า
มึงลืมไหมเนี่ยเชือกอ่ะเชือกไนล่อนอ่ะ
ทั้งสองข้าง เชือก
เรียกป้าไปซื้อให้
แล้วก็มีเชือกด้วยแต่ยังไม่ซื้อตอนป.3 โยนตรงสระว่ายน้ำแล้วมันตกลงไปสระน้ำเลยจบ
เชือกแล้วก็ดินสอปากกา
เฮ้ย
ตัว
ปากกาใช้ด้วยเหรอ นะคะ
เดี๋ยวซื้อให้สวยอัน
แล้วก็ ชุดลูกเสือไม่ต้องเอาไปเอ้ยไม่ต้องให้ดู เชือกก็ไม่ต้องให้ดูแล้วก็ชุดสำรองให้ดูไปแล้วขายาวให้ดูไปแล้วชุดนอนชุดชั้นในให้ดูไปแล้วชุดชั้นในไม่ต้อง รองเท้าให้ดูไปแล้วถุงเท้ายังไม่ต้องให้ดูถุงรองเท้าแตะให้ดูไปแล้วผ้าห่มไม่ต้องผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัว ผ้านุ่งอาบน้ำยังไม่ให้ดูเดี๋ยวจะเอาให้ดูก็ ปากกาดินสอก็ไม่ต้องให้ดูหรอกยาสีฟันถ่านไฟฉายไฟยากันยุงไม่ต้องให้ดูแล้วก็มาดูผ้านุ่งอาบน้ำกับ ผ้าเช็ดตัวแค่นี้ก็พอ นี่จะเป็นผ้าเช็ดตัว นี่ สีในกล้องจืดไปไหม เป็นสีโอรสโอรสชมพูชมพูโอรสนะคะ ก็ผ้านุ่งอาบน้ำเดี๋ยวรอแป๊บแป๊บ ผ้านุ่งอาบน้ำไม่ต้องซื้อเลยเพราะว่า ยายเย็บให้นะ ใช้เครื่องตัดตั้งกล้องอยู่เนี่ย นะ หอม ผ้านุ่งอาบน้ำเป็นลายดอกสีขาว โอเค เป็นสีชมพูออกขาวนะ หรือขาวชมพูไม่รู้อ่ะ ช่างมันเถอะ มีอะไรอีกไหม เราจะอ่านตาราง ข้างบนให้ฟังนะคะ 7 โมงลูกเสือเนตรนารีรายงานตัวที่ใต้อันนา 7:30 ออกเดินทาง 9 โมงพิธีเปิดราชดุดี 11 โมงกิจกรรมฐานปฐมพยาบาล 10 บ่ายโมงกิจกรรมฐานเงื่อน ประสาทสัมผัสระเบียบแถว แผนที่เข็มทิศหูเบื่อระเบียบแถวว่า ฮะ เดี๋ยว 1 ทุ่มเลยเหรอ 1 ทุ่ม กิจกรรมสะกดรอย วันที่ 23 อันนี้วันที่ 22 นะที่อ่านไปเมื่อกี้วันที่ 23 ก็ ตี 5ออกกำลังกาย 9 โมงกิจกรรมเดินทางไกล บ่ายโมงกิจกรรมผจญภัยเย่ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ 1 ทุ่มกิจกรรมรอบกองไฟวันที่24 5 ตี 5ออกกำลังกาย9 โมงกิจกรรมยามว่าง บ่ายโมงพิธีปิด บ่าย เดี๋ยวนะ บ่าย 3 โมงครึ่งถึงโรงเรียนลูกเสือเนตรนารีเดินทางกลับบ้าน กำหนดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตาไก่ เราไม่ชอบระเบียบแถวว่ามันยากเกินไป นะคะ ไปละบ๊ายบาย ไปแล้วบ๊ายบาย เบื่อเดินแห่เอ้ยเบื่อระเบียบแถว